สวัสดีเพื่อนๆ กินสตรอเบอรี่กันไหม สตรอเบอรี่แดงๆ วันนี้ได้สตรอเบอรี่มาอีกแล้ว วันนี้วันนี้ถูกลงกว่าวันนั้นนี่นะ วันนี้โลละสามสิบโคน ไม่ใช่สิ กระทงหนึ่งมันห้าร้อย มันห้าร้อยโลละหกสิบอืม โลละหกสิบโคนก็ถูกลงมาหน่อยหนึ่งอาทิตย์ที่แล้ว เมื่อสองวันที่แล้ว โลละเจ็ดสิบ เดี๋ยวชิมดูก่อนนะ โอ้ยลืมให้ดู วันนี้ลูกไม่ค่อยใหญ่นะ ลุงยังไม่กลับก็เลยนั่งกินไอ้นี่แก้ง่วงเลย วันนี้หวานอยู่ บอกอุตส่าห์หวานนะ ตาโตเลย อืม จะดีกว่า ดีกว่า <laughs> ดีกว่ากิน กินส้มกินกล้วยอยู่นะ เพราะว่ากินส้มกินกล้วยน้ำตาลเยอะ อันนี้น้ำตาลอาจจะน้อยกว่า อืม สุดยอดเลยเพื่อนๆ อันนี้มากินสตรอเบอรี่ให้ดูนะ <laughs> จะชวนกินด้วยก็ไม่รู้จะให้กินยังไง ลูกใหญ่นะ สวยอยู่นะ ดึงใบมันออก <laughs> โลละหกสิบ เพราะนี่ซื้อมากระทงหนึ่งนี่ห้าร้อยกรัมนะ เขาที่นี่เขาเรียกกระทงก็กล่อง โถแมงวัน เฮ้ย <laughs> แมงวันมาไวมากเลยอ่ะ เปิดประตูบ้านไม่ได้แล้วนะหน้าพอเริ่มร้อนแมงวันออกเลยนะ ต่อไปเวลาทำกับข้าววางไว้ไม่ได้นะ ต้องปิดต้องใช้ฝาชี ตอมอยู่ที่หัวนี่แหละ ต้องใช้ ต้องใช้ฝาชีแล้วก็ปิดมัน คุกกี้ก็ยังเหลืออยู่เลยกินซะหน่อย เดี๋ยวมันจะเก่า พูดไปนะคุกกี้มันจะเก่า เลียนแบบลุงไง เวลาแกกิน เวลาแกจะกินอะไรอะนะ เออ สมมติว่าไส้กรอกเนี่ยนะ จะซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้ แกชอบกินก่อนนอนใช่ไหม เออ ที่นี่เรียกเพื่อนซะ เพื่อนซะลุงปะก็ใส่แผ่น แผ่นที่ทำจาก เอ่อ เออ แผ่นเป็น แผ่นทำจากแป้งแป้งมัน แป้งมันฝรั่งอืมเป็นแผ่นๆกลมๆอะไรกินกับซอสมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยแกชอบกินก่อนนอนใช่ไหม อพอจะเข้านอนปุ๊บเอาละเออเคยตัวเนาะเออเขาเคยกินแต่เราไม่กิน มีวันเนี้ยมานั่งกินไอ้เนี่ย แล้วแกก็จะบอกว่าเดี๋ยวมันจะเสีย <laughs> ต้องรีบกินก่อนเดี๋ยวมันจะเสีย อืม อืมแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆป้าก็จะนั่งกินแล้วก็จะดูละครลืมบอกไป ป้าติดละครไทย อืมแมงวัน มันบินอยู่แถวนี้แหละเนี่ยได้ยินเสียง ป้าติดละครไทยเรื่อง เออ เรื่องอะไรนะ ตายแล้วนึกชื่อไม่ออก ลมเล่นไฟ อืม สุดยอดเลย เดี๋ยวต้องดูซะหน่อยคงจะอัปเดตแล้วล่ะสามทุ่ม สามทุ่มที่นี่ที่เมืองไทยก็น่าจะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดอุ้ย สี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองประมาณตีสองอัปเดตแล้วล่ะ โอเคนะป้าขอดู ละครก่อนเดี๋ยวเป็นนางเอกก่อน